ครับเรียนท่าน เลขาธิการกปทท่านดรอัมพรพินสานะครับและ ท่านผู้ในการเขตนะครับประถมนะครับแล้วก็มัธยมนะครับรวมทั้ง ผู้บริหารนะครับที่ ได้ conference นะครับอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่นะครับแล้วก็สถานศึกษานะครับครับวันนี้ เนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วน นะครับที่เราต้องขอความร่วมมือนะครับซึ่งมีการสั่งการไปเมื่อ วานนี้ช่วงเย็นนะครับก็คงเป็นเรื่องของในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพของชุมชนนะครับแล้วก็ โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองนะครับซึ่ง ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเขตทุกเขตนะครับที่ได้รวบรวมส่งในเรื่องของแผนผัง นะครับการจัดทำแมปในเรื่องของโรงเรียนหลักแล้วก็โรงเรียนในเรื่องของเครือข่ายให้ ทางสปทมานะครับแล้วก็เมื่อวานเราได้มีการ รวบรวมนะครับแล้วก็ดูในรายละเอียดของแต่ละเขตพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับเราก็พบว่า มีในเรื่องของ แผนผังที่มีความแตกต่างกันนะครับก็วันนี้จึงได้ ขออนุญาตนะครับได้เชิญท่านมาประชุม conference นะครับในเรื่องของการจัดทำในเรื่องของแผนผังนะครับครับณโอกาสนี้นะครับก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านเลขาธิการนะครับได้สื่อสารกับท่านผู้ในการเขตและก็พวกเราครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ทั้งประถมมัธยมท่านรอง และก็ท่านผอแผนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องการดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณ วันนี้เราจะพูดคุยประเด็น สองประเด็นหลักก็คือเรื่องของการ ดำเนินการจัดทำตามนโยบายรัฐมนตรี ในเรื่องของโรงเรียนดีของชุมชน กับเรื่องของโรงเรียนดีสี่มุมเมืองมัธยมดีสี่มุมเมืองในสองประเด็นนี้ ตามที่เราได้สื่อสาร และทำความเข้าใจผ่าน conference ไปยังท่านผู้บริหารไปเมื่อคราวก่อนนะครับในการจัดตั้งเนี่ย ในเลยเราเอาโมเดลของภูเก็ตเป็นเป็นฐานในการอธิบายความ แต่ตอนนี้อาจจะมีความยังไม่ลงตัวหรือไม่สอดคล้องกันอยู่ในในหลายมิตินะครับ ซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจกันก็คือ สิ่งที่เขตทั้งประถมและมัธยมทำมาเนี่ยในการสื่อสารข่าวก่อนเนี่ย เราเอาเขตเป็นฐานในการให้ท่านทำ แต่ละเขตก็ทำของเขตใครเขตเรามา แต่พอมาทำในภาพรวมของจังหวัดเนี่ย พอจะลงเป็นรายละเอียดของจังหวัดเนี่ยเราก็พบว่า มีความเข้าใจไม่ตรงกันในหลายๆอย่างนะครับผมขออธิบาย แนวทางนะครับที่ให้ไว้ไปก็คือหนึ่งนะครับ เราต้องการให้ทุกเขตพื้นที่นะครับ ได้ดำเนินการจัดทำแผนที่สถานศึกษาอันนี้ภารกิจที่หนึ่ง ซึ่งท่านก็จะเห็นในรูปที่ผมจะขึ้นให้ดูนี่นะครับคือภารกิจที่ท่านต้องทำครับ นี่คือภารกิจที่หนึ่ง ท่านจะต้องทำแผนที่สถานศึกษา เหมือนกับของจังหวัดภูเก็ต แบบนี้เลยนะครับ อันที่สองเราท่านต้องใส่สี ที่เป็นสัญลักษณ์เนี่ย ให้ตรงกันกับที่เรากำหนด ที่เราได้ตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าสีมันก็เป็นคนละสีนะครับ ไม่ไม่ตรงกันสอดคล้องกัน ก็เลยอยากให้ท่านหนึ่งได้ปรับ ในลักษณะ เช่นนี้ ทีนี้การทำเช่นนี้เนี่ยหมายความว่าเขตประถม กับเขตมัธยมเนี่ย ต้องมาทำงานร่วมกัน นะครับ ถ้ามัธยมดีสี่มุมเมือง มาอยู่ในจุดใด ท่านก็ต้องมาทำพล็อตจุด ร่วมในแผนที่ของแต่ละเขต บังเอิญว่าภูเก็ตเนี่ย เป็นเขตเดียวในประถมและก็มีมัธยมนะ มาแจมอยู่ในจังหวัดนี้ ซึ่งมัธยมตรงนี้มีอยู่สามจังหวัดคือภูเก็ต ละนองกับพังงา แต่พอมาพล็อต พื้นที่นะครับมัธยมต้องมาทำร่วมกับประถม อันนี้อันนี้ของภูเก็ตนะครับ ก็จะมาทำเนื่องจากมีหนึ่งเขต เมื่อท่านทำตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเห็นภาพว่า พอทำแผนที่ตรงนี้ท่านต้องสรุปแผนที่ตรงนี้ออกมาว่า ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยยกตัวอย่าง ท่านมีมัธยมอยู่ทั้งหมดกี่โรงท่านก็จะใส่สีมัธยมลงไปคือสีเขียว นะครับ แต่ในจุดไหนที่ท่านจะทำเป็นมัธยมดีสี่มุมเมืองเนี่ย ท่านก็ต้องเปลี่ยนสีเขียวไปเป็นสีน้ำเงิน นะครับท่านจะทำทั้งหมดกี่จุด อันนี้คือมาพอดจุดร่วมกัน นะครับ แล้วในขณะเดียวกันโรงเรียนประถมก็เหมือนกันนะครับ โรงเรียนประถมส่วนไหนที่ท่านจะกำหนดเป็นโรงเรียน ดี โรงเรียนคุณภาพของชุมชนเนี่ยท่านก็ต้องใส่เป็นสี สีส้มใช่ไหมเอาเป็นสีส้มไหม หรือสีอะไร สีแดง เป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดง อย่างเงี้ย ท่านก็จะเห็นพอดูภาพทั้งจังหวัดเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย จะมีโรงเรียนแต่ละประเภทที่เราพอดจุดเนี่ยอยู่ทั้งหมดกี่จุด ส่วน อันนี้คือแผนที่หนึ่งที่เราจะต้องทำ ทีนี้บังเอิญว่าภูเก็ตมันมีเขตเดียวจังหวัดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปนิดนึง กลับไปที่เดิมนิดนึง แต่ถ้าเป็นอย่างโคราช ปัญหาก็จะเป็นอย่างโคราช ถ้าโคราชเนี่ยมาทำแผนที่แบบนี้มันไม่สามารถทำได้เพราะมันขนาดใหญ่มาก นะครับ ของโคราชก็ต้องแตกออกเป็นเขตทั้งหมดมีอยู่เจ็ดเขต ก็ต้องทำแบบนี้เจ็ดแผ่น เจ็ดแผ่น แล้วก็ต้องมาทำแผ่นสรุปในภาพของจังหวัดอีกแผ่นหนึ่งปะหน้า เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมให้ฝ่ายทำไว้แล้วใช่ไหมตัวอย่าง นะครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวให้ฝ่ายชี้แจงอีกทีหนึ่งอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ที่ที่เราพบปัญหา ประเด็นที่สองครับที่เราพบปัญหาก็คือว่า โรงเขตพื้นที่ประถม นะครับ ก็มีความเข้าใจต่างกัน มัธยมก็เข้าใจต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น ประถมบางแห่งก็บอกว่า เราทดลองนำร่องไปก่อนสักหนึ่งจุดแค่นั้นพอ บางจังหวัดก็บอกว่า เราทำให้ครอบคลุมพื้นที่ไว้เลย ว่า ถ้าหากโรงเรียนควรจะมีเนี่ยเราจะมีเท่าไหร่ ดีสี่มุมเมืองจะมีเท่าไหร่ ผมขอสื่อสารไปยังเขตพื้นที่ประถมและมัธยมว่า ท่านต้องทำแผนไว้ล่วงหน้าเลยว่าในเขตพื้นที่ของท่านในแต่ละเขตของประถมเนี่ย เราจะมีโรงเรียนดีของชุมชนจริงๆเนี่ย ถ้าหากทำเต็มพื้นที่เนี่ยอีกยี่สิบปีเนี่ย โรงเรียนคุณภาพเนี่ยถ้ากระจายอยู่ในพื้นที่ควรจะมีจริงๆอยู่กี่โรง นั่นก็คือกำหนดจุดที่จะกำหนด โดยมีคุณสมบัติอย่างดังกล่าวที่ว่านั้นนะ ยกตัวอย่างเช่น ร้อยเอ็ดเขตสอง ปัจจุบันมีโรงเรียนขนาดเล็กขนาดต่างๆเต็มอยู่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเกือบสามร้อยกว่าโรงเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามีโรงเรียนดีของชุมชนจริงๆเกิดขึ้นเนี่ย จะมีทั้งหมดกี่โรง นั่นก็คือกำหนดจุดขึ้นมาในการที่จะดำเนินการนะครับ ไม่ใช่ทำแค่ทดลองนำร่องจุดใดจุดหนึ่ง เขตมัธยมก็เช่นเดียวกัน ถ้าท่านจะทำโรงเรียนดีสี่มุมเมือง ขึ้นในแต่ละจังหวัด นะครับ ท่านจะมีอยู่กี่แห่งจึงจะรองรับนักเรียนขยายโอกาส และนักเรียนมัธยมตำบล แล้วรองรับการกระจายตัวจากโรงเรียนแข่งขันสูง ท่านต้องเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดกี่จุด ในจังหวัดของท่าน จึงจะทำให้เกิดประสิทธิภาพและคุณภาพในการจัดการศึกษามัธยมศึกษาในแต่ละจังหวัด พอลงไปเป็นรายเขตอย่างนี้แล้วเนี่ยนั่นก็หมายความว่า ทุกเขตถามว่าต้องมีโรงเรียนดีสี่มุมเมืองไหมมัธยมดีสี่มุมเมืองไหม ถ้าหากพื้นที่ตรงนั้น ไม่จำเป็นต้องมี ท่านก็ต้องอธิบายว่าไม่ไม่มีเนื่องจากอะไรยังไง แต่ถ้ามันจำเป็นต้องกระจายไปอยู่ในเขตประถมทุกเขต ท่านก็ต้องไปพอดจุดของมัธยมดีสี่มุมเมืองในแต่ละเขตของประถม ในแผนที่ร่วมกันไปด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าผมสรุปพูดขึ้นมาทั้งหมดนี่ก็คือว่า ในเขตประถมกับเขตมัธยมต้องทำงานคู่กันตั้งแต่การทำโรงเรียนคุณภาพชุมชน และในขณะเดียวกันเมื่อเกิดโรงเรียนคุณภาพชุมชนเกิดขึ้น โรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง ก็ต้องตอบโจทย์ในการรับเด็กจากโรงเรียนดีของชุมชนนั้นๆมาเป็นโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองในโซนไหนอย่างไรมันจะต้องสัมพันธ์กันอย่างนี้ นะไปทุกๆจังหวัด อันนี้คือคือประเด็นที่ที่ที่อยากให้ท่านทำ ส่วนรายละเอียดว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุด โรงเรียนดีของชุมชนเนี่ยจะสร้างอาคารกี่หลัง จะมีครุภัณฑ์อะไรมีห้องปฏิบัติการอะไรอะไรอะไรเท่าไหร่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยเป็นความจำเป็นในขั้นที่สองค่อยทำก็ได้แต่สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดคือตอนนี้คือ แผนที่และจุดในการที่จะทำโรงเรียน ดีสี่มุมเมืองของมัธยม และจุดที่จะทำโรงเรียน ดีของชุมชนของเขตประถมนะครับ โดยให้ทำเป็นลายลายเขตพื้นที่ของประถมเป็นหลัก ถ้าประถมนั้น มีเขตเดียว นะครับในจังหวัดนั้นก็พอดมาแผ่นเดียวจบ แต่ถ้าจังหวัดใดมีมากกว่าหนึ่งเขตมีสองเขต เราก็ทำเป็นสองแผ่นแล้วไปแผ่นปะหน้า อีกหนึ่งแผ่น อันนี้คือสิ่งที่เราอยากให้ดำเนินการ ในในเบื้องต้น ส่วนรายละเอียดต่างๆปีกย่อยเนี่ย เดี๋ยวผมให้ท่านอโนไทยลงรายละเอียด แล้วเราค่อยพูดคุยกันหลังจากที่สื่อสารในรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับในเบื้องต้นเนี่ยผมเห็นปัญหาที่พบจากการทำงานของพวกเราเพียงเท่านี้นะครับหรืออาจจะมีประเด็นอื่นเชิญท่านอโนไทยให้รายละเอียดเพิ่มเติมครับ
ครับใน รายละเอียดนะครับจากที่ เราได้รับทราบปัญหานะครับว่าในแต่ละ เขตนะครับ ทำออกมาแล้วมีความแตกต่างกันนะครับ ในวันนี้นะครับทางสปท.เองนะครับขอได้กำหนด นะครับในแนวทางที่จะให้พวกเราได้ปรับ นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดเป็นภาพ อของเขตพื้นที่แล้วก็ของจังหวัดนะครับให้เป็นเป็นภาพเดียวกันนะครับขออนุญาตไปที่ PowerPoint ชุดอันที่สองนะครับ เชิญครับ ครับขอขอ PowerPoint ขึ้นเลยครับ ครับ ใช่ใช่ครับครับ ครับอย่างที่ทางท่านเลขาธิการได้นำเรียนนะครับผมผมกำหนดเป็นสองรูปแบบนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับเป็นพื้นที่จังหวัด นะครับซึ่งขณะนี้ ที่ทำมาเนี่ยจะเป็นรายเขตนะครับยังไม่มีภาพจังหวัดให้เห็นนะครับก็ ขออนุญาต รูปแบบที่หนึ่งพื้นที่จังหวัดเนี่ย ผู้รับผิดชอบก็คือ ทางสปป นะครับของทุกจังหวัดนะครับของเขตหนึ่งทุกจังหวัดนะครับ ขออนุญาตให้ทางเขตหนึ่ง นะครับเป็น เขตที่รวบรวม นะครับแล้วก็มาทำภาพของพื้นที่จังหวัด นะครับในพื้นที่จังหวัดเนี่ย ก็จะมี แผนผังนะครับของแต่ละเขตทั้งประถม และมัธยม นะครับอันนี้ อันที่หนึ่งนะครับที่จะขอความร่วมมือให้กับทาง เขตพื้นที่ประถมศึกษาเขตหนึ่งนะครับได้เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการทำจังหวัด นะครับ รูปแบบที่สองนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของเขตพื้นที่ของตนเองนะครับ ทั้งประถม และมัธยม นะครับจำนวนสองร้อยยี่สิบห้าเขต นะครับอันนี้ท่านก็ทำของท่าน นะครับ เป็นทำเป็นรายเขตนะครับไม่ได้ทำเป็นในลักษณะของรายอำเภอนะครับเพราะนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งแผ่นหนึ่งเขต นะครับ ซึ่งรูปแบบที่สองเนี่ย เมื่อทำเสร็จเนี่ยท่านเองก็คงจะต้องส่งต่อให้กับทางสปป เขตหนึ่ง ทุกจังหวัดนะครับเพื่อที่จะนำทั้งเขตประถมแล้วก็เขตมัธยมมาทำพื้นที่จังหวัดนะครับอันนี้คือ แผนการจัดทำแผนที่สถานศึกษานะครับ ขออนุญาตเฟรมต่อไป ครับ ในเรื่องของการลงรายละเอียดในเรื่องของการจัดทำแผนนะครับซึ่ง ทุกเขตได้ดำเนินการมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับขออนุญาตเพื่อที่จะปรับ ในส่วนของโปรแกรม ให้สอดคล้องกันนะครับหนึ่งก็คือใช้โปรแกรมของ Photoshop นะครับซึ่งข้อดีของโปรแกรม Photoshop นั่นก็คือ สามารถขยาย หรือย่อได้แล้วไม่แตก นะครับอันนี้ก็ถ้าท่านเขตใดที่ทำเป็น Photoshop อยู่แล้วก็ไม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ก็ขอให้ ปรับนะครับถ้าเขตไหนที่ไม่ได้ทำในใช้โปรแกรมนี้นะครับคิดว่าตรงนี้ทางเขตพื้นที่คงจะมีทางฝ่ายเทคนิคได้ดำเนินการนะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะครับ ขอกำหนดหน้ากระดาษนะครับ เป็นแนวนอนนะครับ ขนาด เอ หนึ่ง นะครับหรือ ยี่สิบสามจุดสี่ คูณ สามสิบสาม นิ้วนะครับ กระดาษ เอ หนึ่ง นะครับถ้าใครที่ สร้างแปลนอาคารสำนักงานหรือสร้างบ้านท่านจะเห็นว่า เป็นกระดาษขนาดนะครับในเรื่องของการแผนผังตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะมาเกี่ยวข้องนั่นก็คือ อทางส่วนกลางเราเองนะครับขณะนี้ทางท่านรัฐมนตรี นะครับได้มีการมอบหมาย นะครับซึ่งจะออกมาเป็นคำสั่งนะครับจะให้ สี่สิบ ทุกแท่งนะครับ เป็นผู้แทนของแต่ละจังหวัดนะครับเข้าไปดูในหน้างานแต่ละจังหวัดของท่านนะครับเพื่อที่จะไป ช่วย นะครับทั้งในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของการทำแผนผังรวมทั้งในเรื่องของการประสานงานกับ ทุกแท่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาชีวะอะไรต่างๆให้ท่านนะครับภาพ ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มีการ action ในส่วนของ แต่ละจังหวัดนะครับเหมือนกันนะครับก็ขออนุญาตจะใช้ กระดาษ เอ หนึ่ง นะครับในเรื่องของการดำเนินงาน นะครับ ตรงนี้นะครับเพราะนั้นเวลากำหนดภาพในแต่ละภาพเนี่ย นะครับทางช่างเทคนิคเนี่ยจะต้องกำหนด ในลักษณะของค่ากระดาษ เอ หนึ่ง นะครับ อันนี้คือข้อสองนะครับ ข้อที่สามนะครับซึ่งเป็นรายละเอียดในเรื่องของเชิงเทคนิคนะครับว่ามี รายละเอียดทั้งหมดสองร้อยพิกเซล นะครับอันนี้ ทางช่างเทคนิคก็คงจะ ตอบท่านได้นะครับ ข้อที่สี่ นะครับ ทางสปท.จะมีไฟล์ตัวอย่างให้ท่านทั้งสองรูปแบบนะครับทั้งพื้นที่จังหวัด แล้วก็เขตพื้นที่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีในเฟรมต่อไป นะครับอันนี้ขอเป็นหลักการก่อนนะครับส่วนข้อที่ห้า นะครับอย่างที่ทางท่านเลขาธิการได้นำเรียนนะครับขอใช้สัญลักษณ์หมุดสี ให้ตรงกันทั้งประเทศนะครับทั้งเขตพื้นที่แล้วก็จังหวัด นะครับขนาดถนนรูปแบบชนิดของตัวอักษร นะครับซึ่งมีตัวอย่างอยู่ในไฟล์นะครับตรงนี้เท่าที่เราดูเมื่อวานที่ท่านส่งมาเนี่ย เราค้นพบอย่างเช่นในเรื่องของขนาดเส้นถนนนะครับเช่น เส้นถนนระหว่างโรงเรียนนะครับ แปดกิโลเนี่ยปรากฏว่าสั้นกว่าเส้นถนนระหว่างโรงเรียนสี่กิโล อันนี้ถือว่าไม่ได้ตรงกับในเรื่องของ หลักของการจัดทำแผนที่นะครับเพราะนั้นฝากท่านช่วยดูด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักเกณฑ์ห้าข้อนะครับ ผม ผมลงรายละเอียด นะครับในเรื่องของ อาการดำเนินงานนะครับอันนี้คือแบบฟอร์มนะครับ ที่เราจะส่งไปให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแผนที่สถานศึกษาจังหวัด แล้วก็ท่านก็ใส่จังหวัดของท่านนะครับจะเป็น สระแก้วมุกดาหารสุราษฎร์ธานีท่านก็ใส่นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ ตามสีนะครับอย่างที่ทางท่านเลขาธิการได้ได้นำเรียนกับท่านนะครับใช้สีในนี้เฉพาะนะครับ เฟรมต่อไปเป็นแผนที่สถานศึกษาสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นะครับอันนี้ท่านก็ใส่มานะครับ เป็นเขตประถมศึกษาเขตสองเขตสามเขตสี่หรือเขตมัธยมศึกษาเขตที่เท่าไหร่ท่านก็ใส่ของท่านมานะครับอันนี้เป็นเป็นผังที่ที่เรา กำหนดไว้ให้นะครับ ในรายละเอียดนะครับ เมื่อท่านทำแผนที่ ฉบับที่ ให้เหมือนกันตามที่ทางสปท.ได้ดำเนินการแล้วนะครับ จะมีการบันทึกไฟล์นะครับ เพื่อที่จะให้ ทางส่วนกลางนะครับได้ มารวบรวม นะครับก็ขอกำหนด นะครับเป็นพื้นที่ไฟล์ นะครับการกำหนดพื้นที่ไฟล์มีทั้งสองแบบนะครับเพราะนั้น ทางเขตประถมเขตหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องทำเขตของตัวเองด้วย แล้วก็ต้องมาช่วยทำในเรื่องของตัวจังหวัดด้วยนะครับก็จะมีแบบบันทึกให้ท่านนะครับ ซึ่งในรายละเอียดของแต่ละจังหวัด ไฟล์รหัส เท่าไหร่นะครับก็ท่านสามารถที่จะ ยิงใน คิว อาร์ Code นะครับเดี๋ยวเราจะส่งไอ้ PowerPoint ชุดนี้ไปให้นะครับอย่างเช่นจังหวัดกระบี่นะครับถ้าเป็นพื้นที่จังหวัดเนี่ยก็จะเป็น พี เอส ขีด เอ็ม หนึ่ง นะครับ ส่วน อาเรียนว่าทั้งสองแบบเนี่ยมีมีไฟล์สองแบบนะครับก็คือ Photoshop กับไฟล์รูปภาพ นะครับซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ใส่รหัสไปนะครับส่วนของเขตพื้นที่ของกระบี่ นะครับก็ใส่ พี ไอ ซี โอ ห้าขีดศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ เชิญต่อไปครับ ครับในชนิดไฟล์นะครับอย่างที่นำเรียนนะครับนอกจาก Photoshop ที่เราจะมาใช้ นะครับซึ่งทางส่วนกลางเนี่ยจะนำเข้าโรงพิมพ์ นะครับเพื่อที่จะไปปริ้นแผนที่ที่ท่านทำมานะครับ ครบทุกจังหวัดนะครับแล้วก็ มอบให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของกระทรวงศึกษาธิการ นะครับรวมทั้ง หน่วยงานทั้งสี่แท่งหลักนะครับที่ใช้ในเรื่องของการพิจารณานะครับรวมทั้งคณะทำงานต่างๆเนี่ย นะครับทางสปทเนี่ยจะเอาเข้าลงพิมพ์นะครับก็ขออนุญาตที่ให้ท่านต้องใช้ Photoshop นะครับแล้วก็บอกรหัสไฟล์มานะครับขณะเดียวกันนะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องส่งอีกหนึ่งไฟล์นะครับ ทั้งในส่วนของตัวจังหวัดเองแล้วก็เขตพื้นที่เองนั่นก็คือ ไฟล์รูปภาพ นะครับอันนี้ไว้สำหรับใช้ในเรื่องของของการนำเสนอ นะครับซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวท่านอาจจะ มอบหมายให้ทางฝ่ายเทคนิคนะครับได้ไปดำเนินการนะครับ หลังจากที่ท่านได้แก้ไขไฟล์ นะครับแล้วก็ ดูในสัดส่วนที่เป็นขนาดของกระดาษ เอ หนึ่ง แล้ว นะครับมีการบันทึกไฟล์แผนที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ขอให้ท่านนะครับได้ ส่ง นะครับมาทางอีเมลนะครับ ตามระบุที่ อยู่ใน หน้าจอของท่านนะครับ ขออนุญาตที่จะต้อง ใช้ข้อมูลนี้นะครับเป็นการเร่งด่วนนะครับ ท่านสามารถส่ง ให้กับทางสปทเรานะครับภายในวันเสาร์ที่สิบเก้าธันวานะครับ ซึ่งเราก็จะมีระยะเวลาให้ท่าน นะครับวันนี้วันพฤหัสวันศุกร์นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับแต่ถ้าท่านใดสามารถ ขณะนี้ท่านมี ไฟล์เดิมอยู่แล้วนะครับท่านก็ปรับแก้เชิงเชิงเทคนิคให้ได้เป็นไฟล์ในส่วนของ Photoshop กับไฟล์รูปภาพนะครับท่านก็สามารถส่งมาได้เลย นะครับก็ขออนุญาตขอความร่วมมือนะครับท่านเขตทุกเขตนะครับให้ให้ส่งภายในวันเสาร์นะครับ ครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในช่วงของการทำงานหลังจากที่ได้มีการประชุม conference ไปแล้วเนี่ย คิดว่าอาจจะมีบางเขตนะครับที่ ยังไม่เข้าใจ นะครับหรือต้องการที่จะสอบถามทางส่วนกลางนะครับอันนี้เราก็ ขออนุญาตนะครับให้ท่านนะครับได้นำช่างเทคนิคนะครับหรือที่จะทำ Photoshop แล้วก็ไฟล์รูปภาพเนี่ย นะครับในขั้นตอนที่ทางผมได้ดำเนินการเสนอไปนะครับได้ขออนุญาตให้ ผู้ที่รับผิดชอบนะครับได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับเราตั้งชื่อกลุ่มไลน์ว่า แผนที่โรงเรียนสปท นะครับท่านก็สามารถที่จะสแกนแผนที่ของโรงเรียนของสปท นะครับได้เลยนะครับ ครับเชิญครับมี รายละเอียด นะครับครับก็เป็น แนวทาง นะครับที่ทางสพฐนะครับได้เห็นปัญหานะครับหลังจากที่ท่านได้ส่งเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับแล้วสามารถที่จะใช้ในเรื่องของ การบริหารจัดการนะครับเราเองก็ขออนุญาตท่านนะครับที่ได้มากำหนดในภาพรวมเพื่อให้เกิดในในรายละเอียดตรงนี้ นะครับ
ก็ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าเมื่อเราพอดจุดใหม่ เกิดขึ้นกี่จุดนะครับ ตามที่ท่านออกแบบเอาไว้เนี่ยท่านก็ใส่งบประมาณเข้าไปในแต่ละจุด เหมือนที่เราออกแบบตกลงกันไว้ แต่ในรายละเอียดนั้นน่ะท่านก็อาจจะใช้กรอบ วงเงินงบประมาณ ในที่ท่านทำไว้สมมติว่าท่านทำไว้ศูนย์เดิมเนี่ยอยู่สองศูนย์ แต่ท่านเพิ่มเป็นยี่สิบ ท่านก็ตั้งงบประมาณจากฐานอของสองจุดนั้นนะมาเป็นฐานขั้นต่ำในการของงบประมาณคร่าวๆก็ได้นะครับในการขอ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมาอยู่ส่วนกลางเราก็จะมาวิเคราะห์ว่าแต่ละจุดที่จะลงงบประมาณจริงๆเนี่ย มันจะมีอยู่กี่รูปแบบอย่างไรนะครับ ครับถ้าไม่มีก็ถือว่าทุกทุกเขตพื้นที่ ได้เข้าใจในหลักการ ร่วมกันแต่ถ้าหากท่านมีข้อสงสัยเนื่องจาก การดำเนินการเนี่ยทำไปแล้วเกิดประเด็น ให้ท่านถามมาทางไลน์เลยนะครับเพราะว่าจะมีคนตอบให้ทุกทุกทุกคำถามที่ท่านถามเข้ามาอันนี้อันหลักที่หนึ่งครับ ต่อไปหลักการที่สอง เนื่องจากเวลาเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการจัดตั้งงบประมาณประจำปีนี้ ก็ขอว่าให้ท่านส่งตามกำหนดระยะเวลาที่เรา คุยกันไว้นะครับคุยกันไว้ ท่านอาจไม่ต้องรอถึงวันที่สิบแปด นะครับ ใครพร้อมก่อนส่งก่อนได้นะครับ ถ้าใครส่งมาก่อนทางสพฐ.ก็มีทีมที่จะตรวจ คำขอของท่านเป็นรายเขตรายจังหวัด หากมีประเด็นที่ต้องปรับปรุงแก้ไขก็จะสื่อสารเป็นรายเขตไปนะครับอันนี้คือหลักของการทำงาน ก็ก็ขอสื่อสารกับท่าน ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีประเด็นสอบถาม ก็ขอให้ท่านทุกท่าน ได้ยึดกรอบวิธีการที่เราตกลงกันในแบบที่ท่านอนุทัยได้ให้รายละเอียดไปแล้วนะครับ กำหนดส่งตามเวลาที่เรากำหนดครับในนามของสพฐ.ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.เขต ท่านรองผอ.เขตท่านผอ.แผนและก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ได้ทำงานตรงนี้นะครับเพื่อเป้าหมายเราจะใช้เป้าหมายนี้ นะเป็นตัวขับเคลื่อน ยกระดับคุณภาพของการศึกษาของของประเทศของพวกเราให้ที่เป็นรูปธรรมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะเอา กรอบที่ท่านออกแบบทั้งหมดเนี่ยเข้าคอรมอนะครับเมื่อคอรมอให้ความเห็นชอบเนี่ยจึงจะออกมาเป็นกรอบงบประมาณประจำปีที่จะทำแต่ละปีอาจจะทำเสร็จห้าปี สามปีก็สุดแท้แต่มติคอรมอที่จะออกมาตรงนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำรายละเอียด ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ